เข้าเรื่องกันนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสหรัฐอเมริกานะครับมีการรายงานตัวเลข non farm payroll นะครับซึ่งขอเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ non farm payroll ออกมาสูงกว่าที่คาดการไว้อย่างมีนัยสำคัญนะครับคาดการไว้อยู่ประมาณแบบ190,000 200,000 ออกมา 270,000 นะครับซึ่ง แน่นอนครับทุกคนคงแบบแตกตื่นกันว่าโอ้โหภาคการจ้างงานออกมาดีมาก นะครับ แล้วก็ wage บวก 0.4%มัน นะครับแต่ว่า unemployment rate ขึ้นมา 4% นะครับแล้วก็เฮ้ยแต่ทำไม U rate ขึ้นมา 4% non farm ดี ชั่วโมงการทำงาน wage ดีคนก็เลยแบบงงๆกันนะครับ ผมก็เลยมานั่งวิเคราะห์ ให้เห็นภาพนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยนะครับจากประสบการณ์นะที่ผมมองเข้าไปเนี่ยผมมองว่า ตัวเลขที่ออกมาในรอบนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ดีขนาดที่ทุกคนคิด นะครับไม่ได้ดีขนาดที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยภาคการจ้างงานในอเมริกามันดีมากผมมีอยู่3เหตุผลนะครับลองฟังดูนะครับเหตุผลแรกเลยเนี่ย นะครับเอาแบบเบสิกก่อนเลย นะครับคือตัวเลขของ non farm เนี่ยนะครับมันเก็บจากผู้ประกอบการ นะครับส่วน household survey เนี่ยนะครับมันเป็นที่มันเอาไปลิงก์ใน unemployment rate เนี่ยมันเก็บจากตามครัวเรือนมันเก็บจากคนละแบบกัน นะครับซึ่งข้อที่มันเป็นจุดโหว่ในการเจาะของการคำนวณ non farm เลยเนี่ย คือมัน adjust birth death model ที่มันมี lag time สูงมาก ความหมายคืออะไรถ้าผมเปรียบเทียบให้ฟังแบบนี้นะคือ สมมติว่าคุณทำงาน2งานหรือคุณกำลังจะออกจากงานหรือคุณกำลังจะไปย้ายงานใหม่อ่ะคุณถามผู้ประกอบการอ่ะเขาไม่ได้ adjust ตรงนี้เหมือนกับที่คุณเดินไปถามตามครัวเรือนถ้าคุณเดินไปถามตามครัวเรือนคุณให้สัมภาษณ์มีคนทำงานเดินไปถามคุณเอ้ยผมตกงานอยู่คุณเดินไปถามภรรยาแฟนคุณเฮ้ยแฟนคุณตกงานอยู่แฟนคุณกำลังจะหางานใหม่แต่เวลาคุณเดินไปถามบริษัทอ่ะบริษัทเขาแบบเอาตัวเลขไปอ่ะคุณเอาไปเลยนะตัวเลขมันเลยมี lag time แล้วมัน error เขาเรียกว่าเป็น birth death model ถ้าลงรายละเอียดเชิงลึกไปมากกว่านั้นเนี่ยมันพูดอย่างนี้สมมติคุณมีโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเนี่ย เด็กเข้ามาเนี่ยคือป.1 เด็กจบออกไปอ่ะคือม.6 ถูกไหมเด็กเข้ามาคือ year 1เด็กจบออกไปคือ year 12นะเอาอย่างเงี้ยเอาป.1 กับม.6 แล้วกัน ปรากฏว่าไอ้โมเดลเนี้ยมันไม่ได้ adjust แบบ real time เลยคือไอ้คน เข้ามาเนี่ยมันนับเด็กป.1 เข้ามาเด็กป.1 เข้ามาเด็กป.1 เข้ามาแต่ไอ้ม.6 อ่ะเวลามันจบออกไปอ่ะหรือเวลามันออกระหว่างชั้นอ่ะมันไม่นับ real time อ่ะ มันเลยเกิดเหตุการณ์ว่ามันเป็น over count double count แล้วมัน over estimate ไป ภาคการจ้างงานเป็นลักษณะคล้ายๆกัน คือบริษัทเนี่ยมันไม่ได้มีการ adjust แบบเวลาคุณทำ survey อ่ะเดินไปถามบริษัทอ่ะ double count ก็ double count เยอะเฮ้ยคนนี้มันออกไปแล้วแต่คุณยังไม่นับว่าเขาออกอ่ะ นะครับคุณลองไปกดดูได้เลยนะว่ามี error ของ BLS นะ BLS คือหน่วยงานที่เก็บ ของในสหรัฐอเมริกา แล้วคุณกดคำว่า birth death model แล้วกด BLS แล้วกดใน Google ดูอะ Investopedia ก็ได้ แล้วก็กดหลายๆเว็บดู Bloomberg ก็มี มันมีหลายนักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์หลายคนอะเจาะโมเดลนี้ไปเยอะว่าทำไมเฟดยังไม่เปลี่ยนวิธีการคำนวณ ยังคำนวณแบบเดิมๆอยู่ เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยมันเป็นการ double count ในหลากหลายประเด็น นี่คือเป็นประเด็นแรกที่ผมเชื่อว่า birth death model เนี่ยยังไม่ได้ adjust กับเรื่องนี้ นะครับ ประเด็นถัดมา ผมลงรายละเอียดไปดูในฝั่งว่าอ้าวแล้ว sector ไหนอ่ะที่มันบวกขึ้นมาเยอะๆอ่ะไม่เป็นไรนะก็ดู ปรากฏว่า sector ที่บวกขึ้นมาเยอะคือ sector ที่เป็น non cyclical เป็นส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ลิงก์ตามวัฏจักรเศรษฐกิจ ก็คือ healthcare hospitality federal นะครับซึ่งเป็น less cyclical นะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าถ้าภาคการจ้างงานมันดีอ่ะเศรษฐกิจมันดีอ่ะ ฝั่งของ cyclical มันควรจะฟื้น เช่น mining information wholesale manufacturing construction finance technology พวกนี้มันควรจะฟื้นภาคการจ้างงานควรจะเข้ามาในพวกนี้แล้วฟื้นหมด ไม่ได้ไปฟื้นแค่อยู่ใน sector ของ federal ที่เป็นภาครัฐ ไม่ได้ไปฟื้นแค่อยู่ใน sector ของ healthcare โรงพยาบาลควรจะฟื้นแบบ across the board นะครับ นี่คือประเด็นที่2นะ ประเด็นถัดมานะครับ ผมก็ลงมารายละเอียดแล้วผมก็งง ผมก็มานั่งนึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆเฮ้ยทำไมมันดูดี ผมก็กดตัวเลขนี่ผมกดให้กับทุกคนดู นะครับ ผมก็มานั่งกดดูว่าเฮ้ยทำไมมันแปลกๆนะครับ ปรากฏว่าอะไร ปรากฏว่านี่ผมกดให้กับทุกคนดูนี่บ้างนะ อันนี้กดแบบให้ดูใน Google เลยนะ ผมก็งงๆว่า คือใจผมวิเคราะห์ไว้ว่าภาคการจ้างงานมันน่าจะชะลอนะ แต่ปรากฏว่ามันดูดีอ่ะผมก็ไปนั่งกด ผมก็แบบนั่งสืบไปเรื่อยๆอ่ะนั่งหาไปเรื่อยๆว่าผมคิดอะไรผิดวะ ปรากฏว่าเดือนพฤษภาคมปีนี้ มันมี5สัปดาห์ นี่คุณลองดู1 2 3 4 5เห็นไหมครับ มันมี5สัปดาห์ นะครับอ่ะคุณลองดู2023นี่กดไปดูพร้อมๆกันเลยนะ กดให้ดูพร้อมๆกันเลยนะ นะครับ มันก็จะเห็นได้เลยว่าแบบนึงผมกด2023 2022 2021นั่นนะโมเดลที่ผมทำไว้ คือหมายถึงว่าเวลา full แบบ5สัปดาห์นี่คือวันเต็มนะหมายถึงวันเต็มที่เขานับนะ เนี่ยคุณลองดูเห็นไหมครับ2022เงี้ย1 2 3 4เห็นไหมครับมันจะมีวัน lag ที่มันไม่ครบ5วันเต็ม มันจะมีวัน lag เดี๋ยวนะผมกดให้กับทุกคนดู เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ1 2 3 4มันจะมีวัน lag คือแบบสมมติแบบคือพูดยังไงดีอ่ะ มันจะมีวันแบบไม่ครบแบบ5สัปดาห์เต็มๆของโทษทีวันทำการนะวันทำการนะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยคุณลองดู2020เนี่ย1 2 3 4เห็นไหม4สัปดาห์เมื่อกี้ก็4สัปดาห์เมื่อกี้ก็4สัปดาห์ นะครับ มันผมก็เลยมานั่งนึกว่าอ๋อเฮ้ยมันมีวันเกินแล้วผมก็เลยไปนั่งนับในอดีตว่าแล้วไอ้ตอนวันเกินน่ะมันเป็นยังไงบ้างผมก็นั่งย้อนพฤษภาไปหลายๆปีแล้วก็นั่งดูแต่ละเดือนเนี่ยปรากฏว่า มันมีเดือนพฤษภาคม นะครับที่มี5สัปดาห์แบบวันเต็มนะ มีปี2019 2014แล้ว2024ซึ่งไอเดือนนั้นๆน่ะ มันจะกระโดดแบบ seasonal adjust ขึ้นมา มันจะกระโดดขึ้นมาผิดปกติ แต่ถ้าเป็นวันอื่นที่แบบเดือนเอาวันทำการที่เป็นเดือนอื่นที่อยู่ในภาคการจ้างงานนะอ๋อมัน4สัปดาห์มัน4สัปดาห์ นะครับเพราะฉะนั้น3เหตุผลที่ผมมานั่งนึกเนี่ยผมเลยมองว่าเฮ้ย ผมแอบไม่ได้มองแล้วผมแอบไม่ได้เชื่อว่าภาคการจ้างงานของในสหรัฐอเมริกามันจะดูดีขนาดนั้นซึ่งเรื่องนี้ผมเคยวิเคราะห์ไปเมื่อประมาณ 14-15 เดือนก่อน ตอนเดือนมกราคมปี 2023ณตอนนั้น non farm payroll ออกมาประมาณ 500,000 น่ะ แล้วผมบอกว่าเฮ้ยตัวเลขมันน่าจะ error นะหลังจากนั้น revise down กันแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดไปคือผมไม่ได้บอกว่าคือผมรู้วันนี้ผมอยู่เป็นคนส่วนน้อยคือคนส่วนใหญ่วันนี้ผมเชื่อว่าทุกโบกอ่ะคงบอกว่าภาคการจ้างงานดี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 แต่ผมบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ดีขนาดก็ได้คือต้องลงรายละเอียดแล้ววิเคราะห์ไปในเชิงลึกว่าทำไม เพราะฉะนั้นวันนี้3เหตุผล4เหตุผล1 non farm รอบนี้ที่เข้ามาเนี่ยมี immigrant ประมาณ 30,000 กว่าคนแล้วมันจะเริ่มเยอะขึ้น2ส่วนใหญ่เป็น less cyclical ถ้าเป็น cyclical ผมจะบอกว่าเฮ้ยมันดีจริง3มันเป็น birth date model ที่มันรอการ adjust ว่าเฮ้ยถ้ามันมีการ adjust แล้วผมกำลังจะบอกว่าไม่ใช่แค่ผมคิดนะผมลองไปนั่งอ่านว่ามันมีใครคิดเหมือนผมหรือเปล่าปรากฏว่ามันมีนักเศรษฐศาสตร์ท่านหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าลองเอา BLS model มา adjust birth date adjust เนี่ย มันจะใช้ระยะเวลาเป็นปี แล้วสิ่งที่เขาทำเลยคือเขาจะใช้ QCEW ก็คือ Quarterly Census Employment and Wage ซึ่งอันเนี้ยวัดได้ดีกว่า non farm เยอะ เพราะอันเนี้ยจะวัดจากคนเสียภาษีจริงๆ ผ่าน Insurance Tax Record และเขาบอกว่าถ้าเอาตัวเนี้ยมา adjust กับ non farm แล้วคุณลองมองไปข้างหน้า แล้วมองย้อนหลังกลับมา 1 ปีอะ non farm payroll ถ้ามีการ adjust birth date model นะครับ job เนี่ยปีปีหนึ่งหายไปเป็นล้าน ความหมายคือวิเคราะห์พลาดไปเป็นล้าน ต่อเดือนนี่เป็นแสน ผมก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าปีหน้าเนี่ยสิ่งที่ผมมองไว้มันจะ adjust เหมือนที่ผมคิดหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นภาพที่อยากฝากกับทุกคนไว้ว่าเวลาเราวิเคราะห์อะไรเนี่ยคือผมไม่ได้บอกว่าผมถูกนะ แต่ว่าลองไปติดตามข้อมูลต่างๆที่ผมพูดดูผมให้ซอสผมให้ referral ไอ้ผมให้ refer ไปแล้วนะครับว่าสิ่งที่ผมมองว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น ด้วยเหตุผล4เหตุผลที่ผมให้ไป นะครับ นั่นก็คือเรื่องแรก เรามาต่อกันเรื่องที่2นะครับเรามาต่อกันเรื่องที่2นะครับว่านี่ผมขออภัยพอดีเมื่อกี้พูดแล้วลืมโชว์กราฟนี่ เนี่ยคุณลองดู payroll non farm ที่บอกไว้ที่บอกผมว่ามี error สูงบวกมา 270,000 ตามชาร์ตสีเหลือง คุณดู household survey สิครับ household survey ลบไป 400,000 น่ะ มันเป็นไปได้ยังไงบอกว่าภาคการจ้างงานเข้ามา 200,000 แล้ว household survey ลบไป 400,000 household survey นี่คือ household แบบ survey จริงๆไปถามพวกคุณที่บ้านนะ ไปถามคุณที่บ้านนะแต่ว่าไอ้ payroll เนี่ยไปถามเจ้านายคุณที่แบบบางทีคือแบบ HR ยังไม่ได้ adjust ยังไม่ได้ adapt เลยว่าคุณลาออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะว่าอย่าไปดูเหลืองเยอะดูน้ำเงินกับดูขาว นะครับด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้ adjust ให้เห็นภาพว่าถ้ามีการ adjust ย้อนหลังแล้วเป็นยังไงส่วนใหญ่โดน downgrade revise down หมด นี่ birth date model โหขออภัยเมื่อกี้พูดแล้วลืมโชว์ชาร์ตเดี๋ยวขาดตอนอันเนี้ยเนี่ย QCEW เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่ผมบอกเนี่ยเห็นไหมครับว่า QCEW establishment count hints ว่า payroll overstatement เห็นไหมครับพอมีการ adjust เห็นไหมครับ adjust birth date เนี่ยมันแบบโหมันแบบมั่วคืออย่างที่ผมบอกไงคือเด็กป .1 เข้ากับเด็กม .6 ออกอ่ะคุณไม่ adjust ว่าไอ้คนที่มันอยู่ current มันเป็นยังไงอ่ะ แต่ตอนนี้เราพูดไปมันก็เสียงเบาเนาะเพราะว่าเราอยู่แบบตรงนี้นะเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับเนี่ยเปิดได้เห็นภาพทุกอันเลยว่ามันแบบโหคือถ้ามันมีการ adjust เข้ามานะคือแบบมันต่ำแบบต่ำเนี่ย คือสีขาวนี่ที่คุณเห็นนะแต่จริงๆแล้วมันต่ำแบบอย่างมีนัยยะเนี่ยโหเท่าไหร่อ่ะคุณนับเดือนต่อเดือนสิครับ นะเป็นล้านกว่ากับลงมาเนี่ยเห็นที่ผมบอกไงว่าเดี๋ยวปีนึงมันจะ adjust ลง นะคือตอนนี้ผมพูดไปก็อาจจะแบบน้ำหนักเบาอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันครบปีนึงแล้วเดี๋ยว revise down แล้วกันเหมือนที่ผมเคยพูดไปในเดือนมกราคมปี 2023อ่ะแล้วตอนนั้นผมพูดไปเสียงผมเบามากเพราะตอนนั้นออกมา 500,000 ทุกคนบอกดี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 ปรากฏ1ปีถัดมาร่วงลงไปเละเลย นะครับอันนี้ก็ฝากไว้